พี่น้องจ๋านะเพราะว่าทางวัดของเราเปิดให้เช่าบูชาเหลืออีก 8 เหรียญสุดท้ายเนอะ
ทุกคนฝากระบบตุ้มมาต่อด้วยนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะ44 ใบหรือเปล่า
เหรียญพระยาครุฑใครอยากมีอำนาจมีวาสนา
ใช่ไหม
ยศจะได้เลื่อนเงินเดือนจะได้ขึ้นนิดในราคานี้เลย ติดต่อคณะกรรมการด้านในเลยจ้า
44 ใบแดงแล้วก็
ใครอยากได้พยันหลวงพ่อดำ
อีก6 ใบนะครับว่าดี
100 บาทนะ100 บาทรับเลยแต่ใครจะเจิมหน้าให้หลวงพ่อต่อเส้นวาสนา
อีก 6ใบก็ได้1 พวงแล้วนะครับ 6ใบได้1พวงแล้วนะครับ
ฟรีเนอะเจิมหน้าฟรี มีที่นี่ที่เดียวหลวงพ่อ วิชัยใจดีจ้า นะ ใครมาวัดหนองเพียน ไม่ให้หลวงพ่อวิชัยใจดีเจิมหน้าขาดทุนเนอะ นะใครมาวัดหนองเพียนไม่ให้หลวงพ่อ วิชัยใจดีถ้าได้เจิมณหน้าทองณดวงดีณร่ำรวยให้แล้วก็
ขอบคุณ2 ใบแดงครับ
ขาดทุนบุญกุศลพี่น้องเจ้าขา
2 ใบแดงก็เป็น
โมทนาต้อนรับกันก่อนเชียวอยู่ด้านนอกด้านหน้าไหว้พระหรือยังจะหมุนเวียนเปลี่ยนสตังก็ที่กองอำนวยการ
46 ใบนะครับ ขอบคุณออมมี่ครับผม ขอบคุณทุกระบบเลยนะครับ ขอบคุณ 5ใบแดงพี่แขกครับ ได้1พวงแล้วนะ 51ใบแล้วได้1 พวงแล้ว
นะ ทำบุญหรือยังจะหมุนเวียนเปลี่ยนสตังกองอำนวยการเลยนะมาด้วยกันทำบุญด้วยกันถึงไม่ใช่เลือดสุพรรณก็ทำได้
ได้1 พวงแล้ว
มาด้วยกันทำบุญด้วยกันเลือดสุพรรณเนอะ นะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันวันนี้เรามาทำบุญด้วยกันที่วัดหนองเพียนเนอะ มาเลยมาเลยมาก่อนเลยหากมีเวลาแวะมาทำบุญบ้างเนอะพี่เนอะ คนละแบงค์คนละใบคนละบุญต้อนรับเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมคนโดยไปให้หลวงพ่อเจิมหน้าด้วยนะ
51 ใบแล้วครับได้1 พวงแล้วนะครับ
วางอยู่วางแล้วจ้า ปิดทองแล้วเข้าไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกข่าวสารอะไรก็ทาง
ปิดทองเรียบร้อยยังจ้า ปิดทองเรียบร้อยเข้าไปหาหลวงพ่อ
เพจลิเกโอป้า
ให้หลวงพ่อเจิมหน้าให้เลยนะ
กฤษดาบารมี Official นะครับ
ไปต่อเส้นวาสนาต่อบารมีอ้าวด้านนอกจ๋าเจิมหน้าหรือยังเจิมฟรีเนอะ ประกาศเชิญนะศรัทธาโยมเอ๋ยพี่น้องนักบุญอย่าละ
โอ้ยพี่จู
มาเสริมมาต่อ
10 ใบแดงครับ
รับบุญกุศลกันด้วย
ขอบคุณครับพี่จู
นะมาตรงนี้เรียนเชิญตรงนี้นะมาปิดทองไหว้พระขอพรหลวังพ่อดำถ้าจะไปห้องน้ำห้องสุขาข้างเวทีลิเกเลยเอาแบบใกล้ๆง่
พี่กมลรัตน์ขอบคุณคร บ
สำหรับใครที่จะไปห้องน้ำห้องสุขา
อุ้ยพี่นี้ขอบคุณครับขอบคุณ20 ใบแดงครับ
เรามี รถสุขาเคลื่อนที่บริการอยู่ข้างเวที
ขอบคุณพี่สาวครับผม เป็น81ใบอุ้ยทุกคนใกล้จะ2 พวงแล้ว
ลิเก นะเดินไปหน้าโบสถ์บอกง่ายๆตรงนี้สำหรับห้องน้ำห้องสุขาเนอะนะ
ใกล้จะ 2พวงแล้วนะครับ
ใคร
ขอบคุณ2แดงครับ
จะไปให้หลวงพ่อ ได้เจิมนะหน้าทองนะดวงดีนะร่ำรวย
ขอบคุณอีก 2แดงนะครับคุณรัศมีนะครับเป็น 83ใบนะครับ
โมทนาบุญด้วยขอ
ขอบคุณครับ
ให้ รวยกันทุกคนเลย
วันนี้ไม่มาเล่นสุพรรณนะครับก็
นะโมทนาต้อนรับแรงใจสายทานศรัทธานักบุญคนรวย
นานๆได้มาที ไม่รู้ว่าจะมีกำลังใจหรือเปล่า
มาถึงถิ่นมาเยือนถึงที่พี่น้องจ๋า ร่วมอนุโมทนาแรงใจสายทานศรัทธาของบรรดาญาติโยมนักบุญคนรวยทุกท่านทุกคนเนอะเอาแวะเข้ามาจ้า นะแวะเข้ามาแวะเข้ามาสักคนละแบงค์คนละใบคนละบุญจะที่เขาบอกบุญขอโมทนาเวลาทำบุญทำหน้าให้ชื่นชมเนอะจะได้มีแขวนนมไม่หุงข้าวหุงปลา เวลาทำบุญทำหน้าให้สวยๆไว้นะ จะได้มีแฟนรวยทั้งชาตินี้ชาติหน้าจ้า
โดนปิดกั้นอีกแล้ว
นะ ต้อนรับต้อนรับเชิญนะศรัทธาจากนักบุญคนดีหลวงพ่อว่างแล้วเข้าไปเลยปิดทองแล้วก็ไปหาหลวงพ่อก่อนนะเจิมหน้ากันแบบฟรีๆมีที่นี่ที่เดียวเนอะนะใครอยากจะได้เหรียญพระยาครุฑรุ่นมหาราชมหารวย
สวัสดีครับแม่สมคิดครับ
200 บาท
สวัสดีพี่กนิกาด้วยนะครับ
นะ 200 บาทรับเลยนะ
รอรับเธอเลย
200 บาทรับเลยเหรียญพระยาครุฑรุ่นมหาอำนาจรุ่นบารมีเศรษฐีรวยตรงนี้นะกินดีอยู่ดีให้มีโชคอะไรทุกข์ไรโศกและโรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้
นอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรขอให้รวยรวยรวย
ทำอะไรขอให้รวยรวยรวยเนอะ แหมชื่นใจแท้เข้าไปหาหลวงพ่อก่อนนะใครทำบุญ100รับพยัญ1ผืนใครทำบุญ200รับเหรียญพญาครุฑ1 องค์เหลือ 8 องค์สุดท้ายใครจะเป็นเจ้าของพี่น้องจ๋าขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยทำบุญวันนี้
โอ้ ขอบคุณครับคุณโฟ ไม่ได้ของขวัญมานานแล้วเนี่ย
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีขอให้รวยรวยรวยเนอะ เดี๋ยวได้ไปชมลิเก
เชิญชู
ลูกฟ้ากฤษฎาบารมีพรเพชรน้องนุ่น
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะครับ
นะ
เราจะส่งศิลปินสายนางและวงปี่พาทย์นะครับ
แล้วก็ เรียนเชิญ
ไปรำถวายให้กับ หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวนะครับ
ศรัทธาญาติโยมคนรวย นะนักบุญคนดีเชิญเนอะนะเชิญจ้าเชิญจ้าเดี๋ยวทางด้านของนางเอกนางรำประจำคณะ
วันนี้แสดงเรื่องลำคาญครับ พี่จอยสวัสดีครับผมตอนนี้ได้กี่พวงแล้วนะ
รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีจะรำถวายหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวแล้วจะได้ทำการแสดงแล้วเก้าอี้100
กี่พวง
100เนอะ นะใครจะไปดูคอนเสิร์ตลูกทุ่งกุ้งสุทธิราชพร้อมด้วยจิ้งหรีดขาววงเทวันเชิญด้านหน้าเลยนะ
83
วันนี้เรามีเจ้าภาพใหญ่ใจดีจัดหามาวันนี้โมทนาต้อนรับศรัทธาญาติโยมพี่น้องจ๋าโอ๊ยแน่นขนาดใจเลยนะเชิญจ้าเชิญเลยมาก่อนแวะก่อนทำบุญกันก่อนขอให้รวยกันทุกคนอย่าลืมไปให้หลวงพ่อเจิมหน้าเนาะว่างอยู่ว่างอยู่คุณหนูคุณน้องจับมือลูกจูงมือหลานควงมือแฟนควงแขนคนรู้จักคนรู้ใจไปหาหลวงพ่อก่อนนะไปให้หลวงพ่อได้เจิมหน้าทองเป็นณดวงดีนะร่ำรวยให้จ้า ว่าไงคะ นี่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 เรียกเหมือนพี่เลยหูฟัง โอเคขอบคุณครับนะจ้า สมัยนี้เขาเรียกกันนะหูฟังบลูทูธรุ่นเราเรียกหูฟัง
คิดถึงลูกชายขอบคุณครับขอบคุณ 2 ใบแดงครับคุณแม่สมควรนะครับ
เรียกก็ไม่ค่อยจะเป็น ต้องถามคุณครูจะได้มาสอนใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสมัครเรียนที่โรงเรียนวัดหนองเทียน
ขอบคุณ 2แดงครับ
นะ
แม่น้ำตรงกันด้วยเด้อ
ยังไงก็ โมทนาต้อนรับศรัทธาญาติโยมของบรรดานักบุญคนรวยทุกท่านทุกคนด้วยนะวันนี้มีโอกาสมา
85ใบแล้วจะได้ 2พวงแล้ว
ร่วมด้วยช่วยบุญมาร่วมทำบุญกับวัดหนองเทียนพี่น้องจ๋าไปให้หลวงพ่อเจิมหน้าเนาะนะอ้าวตอนนี้กลับแถบกันไปแล้วเข้าทางนี้มั่งอ้าวทางไหนสะดวกเอาเลย
อีก 15 ใบ สวัสดีครับผม
นะให้หลวงพ่อได้เจิมหน้าเจิมหน้าทองเป็นนักดวงดีเป็นนักร่ำรวยใครอยากจะเช่าบูชาเหรียญพญาครุฑเนาะ200เหลือ8องค์สุดท้ายยังไม่มีเจ้าภาพจ้า นะเหรียญพญาครุฑ8องค์สุดท้ายไปปิดทองก่อนลูกเดี๋ยวให้หลวงพ่อเจิมหน้า
ขอบคุณพี่โช
นะ
ติกาครับ
เหรียญพญาครุฑแบบนี้
พี่ปริมนะครับขอบคุณครับ5ใบแดงนะครับ
นะโมทนาต้อนรับเลยเดี๋ยวห้อยคอได้เลย
90 ใบแล้ว ขอบคุณครับพี่ปริม
นะเราเรียกมาให้แล้ววันเสาร์สีม่วงนี่เข้าไปด้านในติดต่อกรรมการทำบุญ
พี่ปริมขอบคุณครับ
200พญาครุฑเหรียญพญาครุฑเกิดวันเสาร์นะ โมทนาต้อนรับขอบคุณด้วยขอเวลาแป๊บหนึ่งจัดสถานที่ด้านหน้าให้กับทางด้านของนางเอกนางรำของคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีรำถวายหลวงพ่อจ้า นะ ท่านที่จะจำหน่ายซื้อดอกไม้รอแป๊บหนึ่งเนาะนะเดี๋ยวให้ ทางด้านนางเอกลิเกได้ รำถวายหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ จะได้เข้าปิดทองกันได้ตามสะดวกฉะนั้นแล้วขอเวลาแป๊บเดียวทุกท่านก็นั่งขอพรกันไปสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้ทางด้านของนางเอกลิเก
เขียวเข้ม 90ใบแล้วทุกคนอีก10 ใบก็
นะได้รำถวายหลวงพ่อ
ได้ 100แล้วได้ 2 พวง
สักแป๊บเดียวนะฮะขอเวลาแป๊บเดียวจ้ะนะให้เขารำถวายนะให้เขารำถวายหลวงพ่อดำหลวง ไปปิดทองนะตอนนี้ก็จุดธูป ขอ
ครับ10 ใบแดงครับหาวง่วงผม
พรหลวงพ่อให้สมหวังสมปองสมดังเจตนา
นุขี้ง่วงอ่ะ แฟนคลับรู้ทุกคนรู้
สมดังปรารถนาเนอะ
ขี้ง่วง ชอบนอน100ใบแล้วนะครับ ขอบคุณแม่สมนึกอีก3ใบครับเป็น103ใบครับได้2พวงแล้วกำลังเริ่มพวงที่3แล้ว พวงละ50ใบ เช้งกินในนี้เปล่า กลัวดีเหรอ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวนะให้เขารับแป๊บหนึ่งนะ
โอ้เนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยมันจะได้ทัน อะไรอ่ะ อุ้ยจริงเหรอ ชาลีเปล่า
ไก่บ้ามาไก่สัก
เขามาเที่ยวอ่ะ เขาน่าจะรู้อ่ะ ยาบอกว่าน่าจะใช่มั้ง คิดว่านะ
ขอบคุณสองใบแดงครับ สองแดง
ไปไหน
สวัสดีครับ
ไหว้ทั้งหมดแล้ว เราไหว้อะไรทองหมดแล้วเนี่ย ไหว้แต่ พี่แต่งไปด้วยนะ โอ้ยพี่ เพียงใด เป็นทำให้คนนึกใจอ่อน
ตัดสีเขียวเสร็จพอดีนะ
ลุงนอน
หนาวไอ้เหี้ย
ระกัน
แล้ว
ก็รอ น้องผมเลยนะ ไม่ไหวแล้วไม่มีเวลา
ถ้าปล่อยแล้วเนี่ย
ของผมถ้าแหวกไม่เป็นไรพี่ มันไม่งอกข้างนอกนะแม่มันงอกโคน
ก็เดี๋ยวมันก็จะถ้ามึงปล่อยปุ๊บ ใช่ป่ะปล่อยปุ๊บมันก็ขึ้นมาแล้วมึงไปตัด ปุ๊บถ้าเราไม่ยอม
105 ใบ
ดำออกไปแล้ว เพราะตอนนี้ข้างใน มันขึ้นงอกมันไม่ได้ขึ้นขาวเวลาผมยาว
ของผมข้างในพอยาวมาแม่ข้างในนี่ยาวไปเนี่ยงอก
มันก็ค่อยๆงอก ค่อยๆงอกถ้าเราตัดปุ๊บเราทิ้งไว้เราไม่ย้อมมันก็จะขาวขึ้นขาวขึ้นผมตัดมันก็ขาวทั้งหัว
โอ้
นี่แหละคนที่ผมงอกอ่ะเขาเรียกว่า ชอบกระตุกทั้งวัน
เกี่ยว คนที่ เก็บอะตลกทำไมเขาโกนหัว
งอกล้าน
มันรำคาญคัน ไม่ได้คันรังแคแล้วมันไม่มีแล้วรังแค คันที่ผมงอกมันโกนหัวกัน ตลกอะไรกัน ไอ้มามันเท่
ตลกมันถึงโกนมันโกนได้อะมันเป็นตลก
เออ
โอ้ยขีดตรงนี้ ขีดแล้วนวลเปล่าวะนวลเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว
ไม่ขีดอะไรอ่ะไม่มันลอกอ่ะ
ล็อก
เอาเรียงลำดับ
ล็อก
ความอาวุโสก็แล้วกันนะเขาไปหาหลวงพ่อเนี่ยนะ
ล็อกให้พ่อหน่อยดิ
ปีพาจะไม่เข้าไปก็ได้นะไม่เป็นไร
น่าจะล็อกไม่อยู่
โอ้ย
ทีมงาน รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
ขอบคุณ 5ใบแดงครับพี่อรวรรณนะครับ
ลิเกดังจากราชบุรี หนุ่มลิเกดังจากราชบุรีนะครับมาแล้วก็มีนุ่นเนตรชนกด้วยนะครับโมทนาสาธุนะจะได้ชื่นกายชื่นใจนะครับค่ำคืนนี้ ลิเกดังจากราชบุรีมีนุ่นเนตรชนกหรือนุ่นตันหงมาด้วยนะอนุโมทนาพร้อมด้วย คอนเสิร์ตกุ้งสุธิราชวงเทวันจิ้งหรีดขาว วงเทวันมาร่วมแสดงด้วย และทีมแดนเซอร์จาก อาสยามมาแบบเต็มระบบเล่นเต้นกันแบบสวยๆงามๆนะครับ ค่ำคืนนี้
ครับขอบคุณครับ
แน่นอน รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ลิเกดังจากราชบุรีมาโชว์ฝีไม้ลายมือ อย่างศรีประจันบ้านเราวัดหนองเพียง
ตอนที่ มึงคันหน้าตัวเนี้ยไอ้คันหน้าขึ้นไปแบบนี้ป่ะ
ถวายหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาว นะครับ
ฮะ
วัดหนองเพียงจะจัดงานไหว้พระปิดทองประ
ตอนที่คันหน้าตัวเนี้ยขึ้นไปอย่างนี้ป่ะ
ใช่
จำปีแบบนี้
มันเป๊ะมาคาดตรงนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ทุกๆปีโดยยึด
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ที่ลองหลายรอบแล้วยังไม่
เอาวันที่ 13 มกราคมเป็นหลัก
ต้องตาม
มันต้องขึ้นไปอย่างเงี้ยมัน
ต้องขึ้น
ขึ้นไปนี่เนี่ย
เจ้าภาพ
ใช่ใช่
กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันในค่ำคืนนี้
เมื่อกี้คาดตรงอีกมันยัง
เป็นลูกสาวคนเก่งของคุณพ่อสุเทพคุณแม่ไพรินจันทรัตน์หรือท่านดร.พัชราจันทรัตน์หรือ
มันไม่เข้าล็อกมันยังไงวะ เหมือน คล้ายๆเหมือนสีเนี่ยสีม่วงเราโอ้ยสีม่วงไม่เลือก
อาจารย์ ลูกหนู และท่านดร.
เป็นสีฟ้าผมอะไม่เข้าหรอกเพราะเราคาดผิดทางไง
เกียรติศักดิ์สาสุขนะครับหรืออาจารย์หนึ่งเป็นเจ้าภาพคืนนี้ พ่วงโดยเป็นเจ้าภาพคาราบาวปีหน้าหาคาราบาวปีหน้า 13 มกราคมคาราบาวปีหน้า ประชาสัมพันธ์ต่อๆกันด้วยแล้วปีหน้า 14 มกราคม 70 น้องต้นข้าวสอนสุพรรณโช นาเล่นเต็มวงนะปีหน้า 14 มกราคมนะ พญาครุฑครุฑใหญ่ครุฑค่า ครุฑนำโชคนะครุฑมหาอำนาจสำหรับใครที่จะ สอบเข้างานราชการหรือทำงานราชการอยู่แล้ว มาบูชาครุฑประจำวันเกิดนะห้อยเสริมดวงเสริมบารมี นะเสริมบุญเสริมราศี นะถ้าเป็นระดับหัวหน้างานลูกน้องจะได้เกรงใจ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นระดับลูกน้องในทีมงาน นะ กลุ่มบรรดาเจ้านายจะได้ให้ความเมตตาความรัก
อ๋อ
มาบูชาได้นะ องค์ละ200 บาทวันนี้วันเกิดหลวงพ่อวิชัยใจดี73 ปี 53 พรรษา
เช็ค one two
เรียนเชิญนะครับ
กราบสวัสดีนะครับมิตรที่รักและคุณที่เคารพชาววัดหนองเพียง
บรรดา FC ลิเก เมื่อลิเก เข้าเรื่องเข้าราวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขตอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรี
แจ้งประชาสัมพันธ์เบื้องต้นว่าทางกองอำนวยการก็จะพักแค่เสียง
ดินแดนแห่งคนดีมีน้ำใจครับ
เกรงใจ บรรดาแฟนๆที่มา
จากลิเก
110
ชม
อำเภอบ้านโป่ง
ใบแล้วพอแล้ว
ลิเก
จังหวัดราชบุรี
เกรงใจที่จะไปรบกวน
นำทีมโดยพระเอกลุงฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
ใจท่านมาชมลิเกกันนะครับ
และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับค่ำคืนนี้
เดี๋ยวส่วนลิเกเข้าเครื่องเข้าร่างแล้วจะได้พักเสียงให้นะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส และผู้จัดหาคณะกรรมการทุกท่านครับที่เล็งเห็นคุณค่าของลิเกบ้านบารมี
โอเคทุกคน110 ใบแล้ว
ได้มาทำการแสดงในค่ำของคืนวันนี้
เดี๋ยวเราแต่งตัวไปเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยดีกว่า
นะครับได้รับเกียรติมาอย่างสูงครับ
เดี๋ยวเราเจอกันหน้าเวทีนะวันนี้
ท่านที่อยู่ภายนอกก็เข้าสู่ภายในได้เลยนะครับ
สีฟ้า
เก้าอี้นะครับ
กับสีม่วง
เดี๋ยวนี้เราเจอกันหน้าเวทีนะ
นึกว่าร่วม
หมดไปแล้วนะ
นะครับทำบุญกับทางวัดของเราวันนี้เป็นวันเกิดนะครับของหลวงพ่อด้วยนะครับเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
เก้าอี้ วันศุกร์ กับวันเสาร์
ได้ชมลิเก
พยาครุฑหลวงพ่อ
นะครับเอาละครับช่วงนี้
หมดคลังหมดสต็อกแล้วนะ
ขอเชิญยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
หมดคลังหมดสต็อกแล้วนะครับ
บรรเลงเป็นเพลงช้าต่อด้วยเพลงเร็วครับ
เดี๋ยวเราพบกันหน้าเวทีนะครับขอบพระคุณนะครับ
ปิดทองหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวแล้วหลวงพ่อกำลังว่างๆมาให้หลวงพ่อท่านเจอเป็นสิริมงคลนะหรือจะเป็นพยัญนะหลวงพ่อดำนะถือละ100ได้รับพยัญไปนะครับพยัญยังอยู่นะพยัญยังอยู่นะแต่ว่าเหรียญประจำเหรียญ
210 ใบอ่ะ
พญาครุฑใหญ่นะวันศุกร์กับวันเสาร์หมดแล้วนะวันศุกร์กับวันเสาร์หมดแล้ว
110 ใบแดงครับวันนี้
นะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านใดที่ปิดทองหลวงพ่อ นะหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวพระสองพี่น้องเรียนเชิญนะครับ
ณช่วงนี้ขอส่งศิลปินนี้ขอส่งศิลปินนี้ขอส่งศิลปินฝ่ายงาน
บางขณะเองกองบริการปิดหรือยังยังไม่ปิดนะยังอยู่นะ และยืนยันแน่นอนว่า
การรำชุดนี้นะพี่น้อง
รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
นำทีมโดยน้องออยตรีชดา
นุ่นเนตรชนก ยืนยันว่ามาแน่นอนมาแล้วเพราะว่าหลวงพ่อตอน ตอนทุ่ม
สาธุ
สยามแดนเซอร์
แม่อ้อยตุงให้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้โปรดรับรู้ด้วยนะครับว่า
มันยังไม่เข้าอ่ะ
เพียงความ
ณบัดนี้ทีมงานการแสดง
เข้าอ่ะครับ
แด่ท่านทั้งหลายแล้ว ขอให้ท่านโปรดจงอำนวยอวยชัยให้กับ
ร้อยต่อ
ทีมงานของเราแฟนคลับ
อ๋อ
FC
ตรงให้โน่นไม่ได้ตกใจคิดว่าให้หนู
และ ผู้จัดหา จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
โอเคครับ
เช็คได้
ร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไปครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะครับขอบคุณทุกระบบตุงนะครับ
ห้องศึกษาเพื่อเทศ
บ๊ายบายนะ
อยู่ใกล้ๆเวที